นี้นะผมก็กลับมาเจอกันอีกนะครับผมก็ เพิ่งมีเวลาเนาะเพิ่งมีเวลาได้มาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมแน่นอนนะผมวันนี้ก็มีสูตรรูเล็ตมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมแน่นอนว่าวันนี้นะครับผมสูตรก็จะแตกต่างออกไปเงินทุนที่ใช้ก็จะแตกต่างออกไปนะครับผมอ่ะวันนี้ผมขอเอาเงินเข้าไปแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะมีวิธีการเล่นกันแบบไหนนะครับผมก่อนจะไปเล่นนะครับผมก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะสร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะโดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับผมไม่ควรเอาไปทำตามนะครับผมอ่าถ้าเข้าใจกันตามนี้นะครับผมผมก็ขอเริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมอ่ะรอบแรกนะผมผมขอลงแดงนะครับผมลงแดงทั้งหมดเลยนะครับ ไปเก้าสิบบาท นะครับผมแล้วก็จะลงคอมนะครับผมระหว่างศูนย์กับสอง สิบ บาทนะแล้วก็แปดกับสิบเอ็ด สิบ บาทสิบกับสิบสาม สิบ บาทสิบเจ็ดกับยี่สิบ สิบ บาทนะผมแล้วก็ยี่สิบหกกับยี่สิบเก้า สิบ บาทและสุดท้ายก็คือยี่สิบแปดกับสามสิบเอ็ดอย่างละสิบ บาทนะครับผมรวมจำนวนทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบพอดีนะผมบอแบเลยทีเดียวนะครับผมเราก็จะเว้นไว้ที่หกสิบห้า ยี่สิบสี่ สามสาม สามห้านะครับผมนี่คือดำที่เราไม่ได้ลงนะครับผมแล้วก็แดงเราลงไปหมดแล้วนะครับผมอ่ะมาดูกันว่าวิธีนี้มันจะบอแบอีกหรือเปล่า <laughs> โอเคนะผมมาลุ้นมาเชียร์กัน โอเคสปินตาแรกไปเลยนะครับ อ่ะมาดูภาวนาให้มันออกแดงนะครับผมก็กำไรต่อไม้นะผมมันก็จะตกอยู่ที่ สามสิบ บาทนะอันนี้คือกำไรนะครับผมอ่ะ เข้ามาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะผมผมอาจจะกดสักประมาณสิบหรือไม่เกินสิบห้าตานะแล้วแต่เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะ ไม้แรกก็ได้กำไรเข้ามาแล้วนะครับผม ออกอะไรเอ่ย ออกดำยี่สิบหกนะครับผมก็ยังได้อยู่นะครับผมเรายังลงไว้อยู่นะครับผมก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะครับผมก็ถ้าควบสองก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะครับผมปกติถ้าแทงเต็งเดี่ยวเลยมันก็จะได้ สามร้อยหกสิบบาทอันนี้ก็แบ่งครึ่งมาเหลือ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะโอเคอ่ะไปลุยกันต่อนะครับผม กดกำไรสัก สามสี่ร้อยพอไหม โอเคมาลองดูครับผมว่ามันจะไปทางไหนอ้าออกแดงนะผมก็ยังบวกนะผมถ้าเกิดมันออกแดงยังไงก็บวกนะผมเพราะเราครอบคลุมแดงไว้ทั้งหมดแล้ว นะครับผมก็ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเรากดต่อไปเรื่อยๆ ออกไปที่อะไหรยี่สิบสามแดงนะผมยี่สิบสามแดงนะครับผมก็เพื่อนๆลองศึกษาดูนะผมว่าความเสี่ยงของวิธีการเล่นแบบนี้นะมันมีความเสี่ยงยังไงบ้างนะครับผมก็คือที่ผมบอกไปนะก็มีดำเดี่ยวนะผมที่เราไม่ได้ลงนะครับผมก็จะเป็นหก ห้า ยี่สิบสี่ สามสิบสาม สามสิบห้านะครับผมซึ่งอ่าอันนี้มันออกหนึ่งนะครับผมก็ยังบวกอยู่นะครับ เอากำเอาทุนเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าเท่าทุนแล้วครับผมอ่าตอนนี้ผมสามารถเสียได้หนึ่งไม้นะสามารถเสียแล้วเสียได้แล้วหนึ่งไม้นะครับผมโดยที่ทุนผมยังอยู่ นะ ก็ภาวนาอย่าให้มันเสียนะ <laughs> อ่าออกไปยี่สิบดำนะครับผมอ่ายังอยู่ใน การที่เราลงอยู่นะครับผมยังกำไรอยู่โอเคไป อืมไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ อ่ะก็เป็นอีกสูตรหนึ่งแล้วกันเนาะที่ ทำให้ความเสี่ยงเรามันน้อยลงนะครับผมอันนี้ก็เตือนไว้ก่อนนะครับผมเสี่ยงน้อยใช่ว่าจะไม่เสี่ยงนะเสี่ยงน้อยใช่ว่าจะไม่เสี่ยงนะผมทุกอย่างมันมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมอันนี้ถ้าเข้าใจกันก็ไม่ดราม่าเนาะ <laughs> ไม่ดราม่าในคอมเมนต์เนาะโอเคนะ โอเคไป ขอลุยกันต่ออีกสักแป๊บแล้วกันผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่ไม้นะผมไม่ได้นับด้วย จะกดจนกว่าผมจะพอใจแล้วกันเนาะ ก็ยี่สิบเก้านะครับผมอ่ายังอยู่อยู่นะครับผมก็ ต่อเมื่อกี้นะผมความพอใจของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันเนาะเออมันก็ไม่เท่ากันนะครับผมก็ลองดูว่า เท่าไหร่มันถึงโอเคนะครับผมอ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กับทุนวันนี้ นะครับออกไปที่แปดอ่าโอเคยังได้อยู่นะครับผมยังได้อยู่ไปลุยกันต่ออีกสัก อีกสักตาหนึ่งไหมอีกสักตาหนึ่งเอากำไรสักสามร้อยพอ โอเค อ่ะอีกตาหนึ่งนะครับผมอีกตาหนึ่ง ออกไปที่เท่าไหร่ครับผมอ่าออกไปที่เก้านะผมแดงนะผมคอลัมน์เอ้ยไม่ใช่คอลัมน์ดิเออคอลัมน์บนนะครับผมอ่ะตอนนี้ผมก็ได้กำไรอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผม ไม่รวมทุนนะสามร้อยบาทไม่รวมทุนนะครับผมก็ได้มาอยู่รวมทั้งหมดก็ได้อยู่สี่ร้อยห้าสิบนะผมทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเคนะครับผมก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผมเทคนิคการเล่นรูเล็ตแบบง่ายๆนะครับผมทุนน้อยๆนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากได้มากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเป็นคูณสองก็ได้นะครับผมอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมแล้วก็นี้เป็นยี่สิบบาทนะครับผมก็เพิ่มตามอัตราส่วนได้เลยนะครับผมอ่ะถ้าเพื่อนๆนะครับผมคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมอย่างดีเลยนะครับผมเพื่อนๆมีเอ่อเพื่อนๆคนไหนมีคอมเมนต์หรือ มีอะไรที่อยากพูดคุยนะผมสามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลย หรืออาจจะแอดไลน์ผมมาได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งไลน์แอดไว้นะครับผมสามารถพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยกันทีเดียวนะครับผมอ่ะวันนี้นะผมเบลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ